สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพี่น้อง พ่อกับเฮาอีสานพาเลาะ Channel เนาะจ้ะ ว่าอาสวัสดีเพิ่นนะ
ครับ
มื้อนี้สิพากันมาเป่งน้ำออกจากนาจ้ะแล้วก็สิมาเบิ่งว่าสิมีปลาหน่อยให้ ให้ได้ยกบ่เนาะปลาซิวปลาหางปลาไอ้ปลาซิวหางแดงบ่พ่อ
ซิวหางแดงเนี่ยปลาที่ หลายปลาอยู่ดอกแต่ก็ว่าปิดปากท่อไว้ละ
เอาเป่งน้ำ
ไอ้แต่ปลาน้อย มันจะมีปลาก็ได้ปะ
อ่าเป่งน้ำออกมา
ปลาน้อยติดท่อปะ
เบิ่งว่าสิมีปลา ซิวนำบ่เนาะจ้ะ
เดี๋ยวปล่อยมันก่อน
น้ำมันไหลออกไปก่อน นี่กระดุ้งเขาจ้ะพี่น้อง <laughs> เตรียมมายกปลาหน่อยโดยเฉพาะ โอ้ นั่น ปลาซิวหน่อยได้อจ้ะพี่น้อง
โอ้ยตักกัน บักเขาเนาะ
เออค่อยๆสวดเอา นั่นแหละตัวแรกกระยามัน พอละ เอามามาพี่ดูมาพี่ดู นี่จ้ะ โอ้ไม่ ยกเลยยกเลย หวานเห็นบ่ ไอ้บาทละเศร้าตัวยังใครอยู่
เขาว่ากัน
เอาอยู่ดอก
จอกหน่อยเด้อ
ยกขึ้นมา โอ้ เอาปลาขาวก็ได้บาน มากี่เดือดวะ
ตักก็ ตักก็ดี
โอ้มันก็ตัวน้อยฮะปลาซิวซิวหางแดงหน่อย โอ้ไหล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  ตัวนี้หน่อยเนาะ พ่อหมกกำลังแสบจ้ะ เป็นหน่อยไปย่านเธอนะพ่ออืมพอละดูสิ มาเบิ่งดู
หน่อยหด
อืม แล้วก็นั่งหมกบ่มีบ่
มีบ่
โอ้บาทนี่ โอ้อาอาม ปลากระเดินหน่อยขึ้นหลายฮะ ใส่รอไปกับบุ้ยป่าเด้อจ้ะ
รอบห้าง บ่เข้า รอบประมาณรอบมันไปสองปีเดี๋ยวผมพอรู้ จันไปไฟต่ำถึงอยู่
<laughs> หาอยู่หากินแบบบ้านๆเท่านี้ละจ้ะขึ้นดงขึ้นป่าก็บ่ได้ย่าง ได้หน่อไม้มาสอบหนึ่ง <laughs> มื้อนั้นก็ได้ หาซอก
เจ้าอยู่อยู่
ไปเอาหน่อไม้มา
เจ้าอยู่อยู่
เนาะพ่อ นางจอบบ่เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้ารอให้มันเข้าก็สิยก โอ้คนน่ะหลายหลาย พอยกล้อมึงดู ยกยกดูยกดูเตือมันเข้า เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
นี่ไม่สาเขาดอกเว้ย นานโอ้ ปาด <laughs> บาดนี่
เริ่มละเริ่มละเริ่มจะมันได้ละ
มาปาดในสา
ปะได้จ้า
ปลากระเดือดหน่อยนะล่ะพี่น้อง ปลาซิวมันออกตัวน้อยพุ่นเนาะปลาซิวหางแดงอ่ะตัวน้อยหน่อย
หน่อย ย้ำนำหวยลงนี่โอ้ย
มีทางเอาบ่
ปลาขาวหน่อย
เอาลงไปเนี่ยตัวเรามันเบิดนะ ยก
ปากกระดีปากกระดีปากกระดี
ปาดถูพี่น้อง หลายเท่าปากกระเดือดเลยวะ
นี่ปากกระดีทั้งฝาเนี่ย
เฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวแซ่บเนาะ ตัดหัวแล้วก็ตัก แดดเดียวเลยอ่ะ
ปลาซิวหางแดง
ประมัด
โอ้ เนื้อตักกันเลย
<laughs> เราจะคล้องเลือกเองเนาะเฮ็ดเองเนาะ พอละละโอเค อืม
โอ้ ของเอียง
ของเครือผักบุ้งวะ ปวดอาญะ ส่วน
ของมาตัก
อยู่น้ำทงไห้ทงหน้านี่บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ ทางอยู่ทางกิน ขึ้นโคกขึ้นป่าก็ ของป่าก็หลายเนาะพ่อ
พอได้อยู่
นะบ่ได้อันหนึ่งเฮาก็เอาอันหนึ่งคือว่านั่นแหละ ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องจ้า
พ่อหมกกะลาทำกะลา
ยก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  ยกเลยยกเลย พี่น้องโอ้ <laughs> เป็นหนังจอพ่อปานจอไปยัง
จอบตอนเขาเนาะ ลูกค้าจะยังมองนี่แหละ
ไหน
ลงตาไปเว้ย
อ๋อ แม่แล้วเฮ็ดไว้ซะเนาะ ยกอีกบาทหนึงแล้วก็สิพากันเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องยกบาทนี้แล้วก็ได้พออยู่พอกินแล้วเนาะ ก็ยังเสือหลาย ป้าดบาทนี่ ยังสะอ่อนป่าน้อยอยู่จ้ะท่านสิเมื่อ ว่านะ งาใหม่ออกแน่ จะบาทหนึ่งก่อนวะ
อืมอืม
สะอ่อนป่าอยู่
กำลังเขาดี
โอ้บาทนี่พี่น้องพะนาวมันจะตัวงามๆอีกแล้ว
ก็ตรงอยู่ข้างเดียวเนาะ
เราเห็ดบ่ย่อนมั้ง
เออ
เฮ็ดตึงเกิน โอ้มีตัวงาม ตัวน้อยมันแสนออก ไปเบิดแล้วมั้ง อ่าพี่น้องจ้า อ่าลง นั่นแหละ ยกยกยก ยกยกยก พาเพิ่นเต้นดู ป่วนอ่ะป่วนอ่ะป่วนอ่ะหาวขนาดโอ้บาทนี้มีแต่ตัวงามๆเว้ย ตัวซ้ำนี่กำลังพอหมกเนาะ เพราะน้อยมีตัวตัวน้อยพุ่น อีกจักบาทสองบาทเท่ากับสิพากันพ่อแล้วจ้ะพี่น้อง
พอได้หมกเอาละ
ก็ได้หมกเนาะพ่อ ไหนเอามาให้ส่องหน่อย งามอยู่ ยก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  บาทนี้บาทสุดท้ายอีหลีพี่น้อง ดึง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  โอ้เต็นขบเข็บขบเข็บ
บาทสุดท้ายเห็นเนี่ยจะ อีบาทนึงอีกวะ
<laughs> บ่ละ บ่ละละพออยู่พอกินเนี่ยล่ะ
ปิดปากท่อไว้ละ อยากกินก็ก็ลงมาเอาอีกก็ได้ มากินแล้วล่ะ
ตัวนั้นเบิดแม่ ล้วน
นะ ไป นี่
ไอ้จ้าพี่น้องมาเบิ่งยอดโอ้คนน่ะโอ้
โอ้โห
แตกแตกออกหมดแล้วโอ้พอโดดออกโดดออกโดดออก นี่ละจ้ายอดที่ได้ พอได้หมกหนึ่งก็เอาแล้วเนาะ ยอดปลาที่ได้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องก็พออยู่พอกินเนาะจ้ะ พอได้หมกหนึ่ง คลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำนี่ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลูกอีสานพาเลาะในเด้อ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ